สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตร2ตัวล่างตรงอีก1ชุดนะครับที่จะเอามาฝากกันให้พิจารณานะครับเป็นคู่ชุดที่น่าสนใจอีก1ชุดนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่า ถ้าจะนำไปใช้นะครับเพราะว่าสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคต เราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ หรือเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดเข้ามาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิป ใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดนะครับการแจ้งเตือน สำหรับ สูตรนี้นะครับ เมื่อกี้อัดคลิปไปแล้วนะครับ ปรากฏว่า เกิดข้อผิดพลาดนะครับผมก็เลยต้องอัดใหม่นะครับคลิปนี้ เรามาดูนะครับ สูตรนี้เข้ามา6งวดนะครับ6งวดติดแต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจาก งวดที่ออก97นะครับคำนวณจาก17มกราคม หาผลของงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับงวดแรกทั้งหมดก็6งวดที่เข้ามา ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับ หลัก10ก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็มาบวกหลักร้อยของเลขท้าย ครั้งที่1นะครับเลขหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1ส่วนหลักหน่วยก็ใช้ หลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2งวดแรกนะครับ3บวก8เป็น11นะครับ11บวก8เป็น19ได้เลข9แล้วก็เพิ่มไป1แต้มนะครับเป็น10 2ตัวนะครับหลัก10หลักหน่วย3บวก6เป็น9 9บวก6เป็น15ได้เลข5แล้วให้ลด1แต้มนะครับเหลือ4แล้วก็เดินหน้า2หรือว่าบวก2ขึ้นไปนะครับก็จะเป็น7หลักหน่วย3ตัวได้4 5 7นะครับผลรางวัลที่ออก97นะครับงวดนี้ หลัก10คือเลข9หลักหน่วยคือเลข7นะครับ งวดต่อมานะครับ9บวก1เป็น10บวก2เป็น12นะครับได้เลข2เพิ่ม1เป็น3นะครับ ได้2กับ3หลัก10หลักหน่วย2บวก4เป็น6บวก1เป็น7นะครับลด1เหลือ6เพิ่ม2เป็น9ได้6 7 9นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับ16กุมภาพันธ์นะครับออก39นะครับ2ตัวล่างออก39หลัก10คือเลข3หลักหน่วยคือเลข9นะครับเข้ามางวดที่2งวดที่3นะครับ4บวก2เป็น6 6บวก0ได้6นะครับเพิ่ม1เป็น7ได้6กับ7ที่หลัก10หลักหน่วย3บวก1เป็น4 4บวก7เป็น11ได้เลข1ลด1เหลือ10นะครับก็คือ0เพิ่ม2เป็น3นะครับ ได้0 1 3หลักหน่วย ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดต่อมา1มีนาคมนะครับออก8 3 5 5 3 8 2ตัวล่างออก7 3นะครับ หลัก10คือเลข7นะครับหลักหน่วยคือเลข3งวดต่อมานะครับ8บวก3เป็น11นะครับ11มาบวก0ก็เป็น11ได้เลข1เพิ่มไป1แต้มนะครับก็เป็น2ได้1กับ2หลัก10หลักหน่วย8บวก3เป็น11นะครับบวก6เป็น17ลด1เหลือ6นะครับเพิ่ม2เป็น9ได้6 7 9หลักหน่วยนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับงวดต่อมา16มีนาคมออก8 9 0 4 2 2 2ตัวล่างออก19นะครับตัวที่มาหลัก10คือเลข1นะครับหลักหน่วยคือเลข9เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ8บวก9เป็น17นะครับ17บวก3เป็น20ได้เลข0เพิ่ม1แต้ม หลักหน่วย9บวก0บวก6เป็น15นะครับได้เลข5ลด1เหลือ4เพิ่ม2เป็น7นะครับ4 5 7ผลรางวัลที่ออกนะครับ1เมษายนออก4 7 2 2 7 0 2ตัวล่างออก05นะครับ ตัวที่มาหลัก10คือเลข0หลักหน่วยคือเลข5งวดต่อมานะครับ4บวก7เป็น11นะครับบวก3เป็น14ได้4กับ5หลักหน่วย8บวก2บวก8เป็น10บวก7เป็น17นะครับได้เลข7ลด1เหลือ6นะครับ7เพิ่ม2เป็น9ได้6 7 9ที่หลักหน่วย ผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดวันที่16เมษายนที่ผ่านมานะครับ100787 2ตัวล่างออก56นะครับหลัก10คือเลข5หลักหน่วยคือเลข6นะครับ56ของงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับคำนวณจาก16เมษายนนะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่2พฤษภาคม เรามาตามต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่สถิติก็เข้ามา6งวดงวดที่7นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ 1บวก0นะครับแล้วก็บวก4ได้เลข5 5เพิ่ม1เป็น6นะครับได้เลข6หลักหน่วย0บวก1บวก4เป็น5นะครับได้เลข5ลด1เหลือ4นะครับ แล้วก็ เพิ่ม1เพิ่ม2นะครับเป็น7ได้4 5 7นะครับที่หลักหน่วยหลัก10 2ตัว5กับ6หลัก10 5กับ6นะครับ2ตัวหลักหน่วย4 5 7นะครับ จับคู่กันแล้วก็จะได้6คู่ชุดนะครับ6คู่ชุด จับคู่กันก็จะได้6คู่ชุด ถ้าใน6คู่ชุดนี้นะครับ เราเอาสูตรแต้มรวมมาตัดมาคัด แต้มรวม2ตัวล่างสูตรหลักก็จะมีแต้ม4 5 6 7 8 9นะครับ4 5 6 7 8 9คู่นี้9แต้มนะครับเข้าแต้มรวมนะครับ อันนี้10 10ก็คือ0นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ0แต้ม อันนี้5 7นะครับ โอ้โทษทีนะครับผมดูแต้มรวมผิดนะครับผมดูแต้ม เมื่อกี้ไปดูแต้มรวม2ตัวบนนะครับ แต้มรวม2ตัวล่างนะครับโทษทีนะครับไปดูผิด สูตรแต้มรวมก็ลงให้ดูไปแล้วนะครับถ้าท่านใดที่ ไม่ได้ดูก็ ลองไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ทำไมลบไม่ติด หมดแล้วเหรอเนี่ย ลบไม่ได้เลยนะครับไม่ติดเลย แต้มรวม2ตัวล่างนะครับก็จะประกอบไปด้วย9 8 0 1 2 3นะครับอันนี้ มีนะครับ อันนี้แต้ม0นะครับต้องขออภัย55นะครับ พอดีมันลบไม่ติดนะครับ สงสัยเสียแล้ว คู่นี้550แต้มนะครับ แล้วก็57นี้2แต้มนะครับเข้าแต้มอันนี้0แต้มอันนี้1แต้มนะครับ สรุปเข้าแต้มหมดนะครับอันนี้ก็เข้าแต้มนะครับแต้มรวม2ตัวล่าง6ชุดนี้เข้าแต้มหมดนะครับ แต่ที่ ตัวที่คู่ที่ตรงแต้มรวมแต้มชนนะครับแต้มชนก็จะมีอยู่3แต้มคือแต้ม8แต้ม1แต้ม2นะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ อันนี้ เข้าแต้มชนด้วยนะครับ2แต้มคู่57นะครับ อันนี้0แต้มอันนี้1แต้มนะครับก็จะเข้า แต้มชนด้วยนะครับ แต่ว่า คู่นี้ออกไปแล้วงวดที่แล้ว56นะครับ65จะมาไหม คิดว่าไม่น่าจะมานะครับ อันนี้3แต้มนะครับก็จะมีคู่เดียวนะครับที่เด่นๆนะครับ เพราะว่าเข้าแต้มรวมเข้าแต้มชนด้วยนะครับก็จะเป็นคู่นี้นะครับ57นะครับรวมกันแล้ว2แต้ม ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าสนใจ2สูตร2ชุด ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคู่35นะครับคู่35ได้2ชุด อันนี้ไม่มี3นะครับสูตรนี้ไม่มี3แต่ว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจก็คือคู่57นะครับเพราะว่าตรง แต้ม ทั้ง2สูตรนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ข้อมูลดู ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ